ซื้อประกันแบบเบี้ยเท่าทุน เหมือนเอาเงินคุณไปคุ้มครองตัวเองเฉยๆเลยนะ หลายคนชอบประกันแบบจ่ายเท่าทุนค่ะ เช่นจ่ายปีละ 10,000 ค่ะ 20 ปี ก็เหมือนว่าเราจะได้เงินคืนครบแล้วใช่ไหมคะ แต่ลองคิดดูดีๆนะคะ กรณีเกิดเหตุไม่คาดฝันค่ะ เช่นเราป่วยหนักนะคะ หรือเกิดเสียชีวิตนะคะ ตอนต้นๆที่เราจ่ายเงินในแผนประกันแบบนั้นนะคะ เงินที่บริษัทประกันจ่ายออกมาค่ะ ก็คือทุนประกันเท่ากับเงินที่เราจ่ายไปค่ะ เหมือนเอาเงินตัวเองไปวางไว้ค่ะ หากไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ เราก็ได้รับเงินคืนค่ะ แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะ เงินที่ได้มาก็คือเงินเรานั่นเองค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าบริษัทเนี่ยมาช่วยอะไรเราเลย จริงๆ ถ้าเป้าหมายของเราคือความคุ้มครองค่ะ เราควรหาแบบประกันนะคะ ที่มีความคุ้มครองมากกว่าเบี้ยที่เราจ่าย หรือผลตอบแทนมากกว่าเงินต้น บางแบบประกันนะคะ จ่ายเบี้ยหลักหมื่นค่ะ มีความคุ้มครอง 500,000 ถึง 1 ล้านเลยนะคะ แบบนี้สิคะเรียกว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ อย่าคิดแค่ว่าซื้อประกันได้เงินคืนเท่ากับเบี้ยที่เราจ่ายนะคะ ในวันที่เกิดเรื่องอะค่ะ เราไม่ได้อยากได้เงินคืน แต่เราอยากได้เงินก้อนที่มาช่วยชีวิตเราจริงๆ ถ้าไม่แน่ใจนะคะว่าแบบไหนที่เหมาะกับตัวคุณ ทักมาคุยกับแพทได้ค่ะ